เห็นมีคนมาแนะนำว่าการติดขนตาปลอมแบบแบ่งช่อด้านบนเนี่ยมันจะจึ้งสะพรึงกว่า ซึ่งมันจริงทุกคนอันเนี้ยคือเป็น trick ที่เราชอบในการติดขนตามากๆ แต่บางคนอาจจะมีปัญหาว่าติดแล้วมาดูเชิดมาดูแหงนเกินไป มันมีแบบ trick เล็กๆ ทุกคนเดี๋ยวจะมาติดให้ดู หลังจากที่ลองมาแล้วขนตาที่อยากแนะนำมากๆเนี่ยจะเป็นของ M l e n Diary นะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นรุ่น Doll Eyelashes นะเขาติดออกมาแล้วจึ้งสะพรึงมากจริงๆ เวลาจุ้มกาวก็จะจุ้มด้านบนๆแบบนี้นะ ตรงหางตาจะติดเกินหางตาจริงไปนิดนึงนะ พอติดแบบนี้แล้วใช่ปะเราจะรอให้กาวเนี่ยมันเซ็ตตัวแป๊บนึงก่อน ระหว่างนี้ก็คือติดอันต่อไปได้เลย อ่ะเนี่ยมันจะดูแบบว่าเชิดมากๆเลยนะ แต่ว่ารอก่อนรอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อน พอกาวมันเริ่มหมาดเนี่ย เราอ่ะก็ค่อยๆดันอันเนี้ยลง ให้มันแบบงุบลงไปอ่ะ ดันลงก่อน ทุกอันเลย ให้มันเป็น feel แบบว่าลงก่อนแล้วค่อยๆงัดขึ้นตามองศาที่เราอยากได้ ที่ไปติดแล้วมันแบบงอนเกินอะไรเกินอ่ะ ลองกดดูก่อนเนี่ยเราอยากได้แบบเชิดสุดๆเราก็ดันขึ้น เราอยากได้ธรรมชาติ เราก็ดันลงทุกคนไปลอง